ตอนนี้งอนรักกำลังเช็ค เหลือเส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ใจเย็นพี่ขุนใกล้เสร็จแล้ว ตอนเส้นสุดท้ายเกินข้างหลังระวังเนอะ ไปออก เสร็จแล้วครับ ภารกิจเปลี่ยนโซ่ให้พี่ขุนเสร็จแล้วลูก เสร็จแล้ว เข้าได้ ได้ไหม ได้ไหม ต้องตัดโซ่ออก โซ่ยาวเกินค่ะ ต้องตัดโซ่ออก ไปเอาเครื่องลากมาตัดอยู่นี่เหรอ ปลายโซ่นะคะ ใส่เข้าไปในตอม่อ ยาวไปไหมเด้อ ยาวไปไหม เอาเข้าอีกไหม ยาวอยู่นะ แต่ว่ายาวอยู่ดิ ที่เห็นขาวๆเป็นตัวยูกับตัวหมุนนะเพื่อไม่ให้โซ่มันพันขา เวลาเขาเดินไปเดินมาตัวหมุนมันก็จะหมุนหมุนตาม ขันให้แน่นๆเลยค่ะ นี้ใส่ตัวยูตัวที่หนึ่งนะคะ ปลายโซ่ล้อโซ่ นี่ตัวยูตัวที่สองนะคะ ตัวยูตัวที่สองนะคะ ตัวยูกับตัวหมุนเนี่ยใส่เพิ่มอีกไหม
เชื่อมไปแล้ว
เอาตรงตัวยูตรงตัวหมุนที่เราเชื่อมไว้เชื่อมติดเลย เอามาใส่ตัวยูอีกนะคะ ระหว่าง ตัวยูตัวนี้ก็คือโซ่ขานะคะ
ดูมือเล็ก เดี๋ยวให้มันก่อน
ใส่สามตัวนี่ตัวที่สาม
เดี๋ยวจะนอนแล้ว
ของใช้อันเดิมนะ เปลี่ยนแค่โซ่จากขามาหลัก
อ่า โอเค
ตอนนี้วันละกำลังเช็คดู เช็คโซ่
จาน จานจาน
ไม่ปลดโซ่ออกก่อนวะ โซ่เส้นเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเขารักจะปลดโซ่ตรงนี้ออกก่อนนะคะหนึ่งเส้น
ยกออกไป เยี่ยม
ระวังด้วย ขยับขาได้แล้ว โซ่ที่อยู่หลักนี้เอาออกมาแล้วหนึ่งเส้น มันออกจากหลักด้วยแต่เขาดึงโซ่
ไปมา
ก็จะมีโซ่ที่อยู่หลักนู้นอีกนะคะ หลักนู้น ออกไกลๆ ให้เขา เอาถุง ขันดีแล้วใช่ไหมขันดีทุกตัวเด้อเช็คให้เรียบร้อย โซ่ตัวยูตัวอะไร ต่อไปจะปลดโซ่ขาข้าง ข้างซ้ายพี่ขุน ก็ออกข้างหลัง ไปขันโซ่ เราต้องรีบเอาออกเพราะว่าถ้าไม่ดึงออกเวลาเขานี้เขาจะจับโซ่เวียงนะคะพอเราไปปลดโซ่ที่มัดไว้
ดึงออกเลยค่าย่ามเข้าแก่วะ
ใกล้เสร็จแล้วลูกใกล้เสร็จแล้วครับ อันนี้คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่ตอนจะเอาออกนี่แหละค่ะ ใจเย็นลูก แก้ปอก แก้ปอก
ย่ำไป เอา
ปอกตอนนี้ปอกขาออกแล้ว อันนี้ก็จะเหลือแค่เชือกที่มัดสองขาค่ะ แล้วก็เชือกที่โยงโซ่ข้างหน้าแค่นั้น
ใหญ่กว่าเก่าเบากว่าเดิม
ดึงออกไกลๆเลยดึงออกไกลๆโซ่ยาวไม่มีคนช่วยสาว
เชือกปอก ปวดขา อ้าว นิ่งนิ่ง
เตรียมด้วยนะถ้าเขาเดินไปฝั่งนู้นเขาจะหันมาทางนี้เด้อ
ทำไว้ดีๆเด้อ
เขาเดินถอยหน้าแล้วค่อยๆไม่มีอะไรลูกเขาจะปลดออกให้ ให้เขายกขา
นายก
ระวังระวังดึงเชือกพันขากันนะ เอาออกอ่ะฟองออกเก่าออก ดึงเชือกออกก่อนพี่รักดึงเชือกออกก่อน โอเค
ไปดึงเชือกเส้นนั้นก็ เดี๋ยวดึงเชือกเส้นนั้นก็ ไปทางมันดึงเชือกมันดิ ปั๊บมันดิ่งห่วงมากข้างหลังเด้อ อ้อมมาเลย
ต่อไปจะแก้
ย่ามเด็กเก่าอยู่ไหน
เนี่ยแก้เชือก ข้างนี้นะคะ
อันนี้ เริ่มหมดนี่แล้วตีตาย
ยกขาออกแล้วนะคะ พอรักดึงเชือกออกไกลๆก่อน จะหันเลยนะ เดี๋ยวดึงเชือกข้างนี้นะออกก่อน
ไว้ก่อน
ดึงถอย เดี๋ยวให้ดึงเชือกออกก่อนนะ ป้า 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 ดึงจับเชือกอะ เส้นนี้ออกนี่แหละ เขาจะจับเชือกด้วยอะ ต้องไปช่วยดึงคนหนึ่ง
แยกคนเฝ้าสาวออกก่อน
เหลือเส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ใจเย็นพี่ขุน ใกล้เสร็จแล้ว ตอนเส้นสุดท้ายเกินข้างหลังระวังเนอะ เพราะว่าคือถ้าไม่มีเส้นข้างหน้าแล้วเขาก็จะพลิกตัวกลับมาได้เลยนะคะ
เอาเชือกกันที่ออกไปก่อน
ระวังแต่เวลาพี่ขุนถอยมาน่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ
ไปเด้อ ไปเด้อ
จะไล่
ดึงเข่าดึงเลยเด้อ
ระวัง ระวังเชือกจะพันขากันลงนะ
ดึง ยึดดึง ดึง เร็วๆ ดึงไวๆ
ให้น้องอีเป็นคนดึงออกนะ
ดึงไวๆ ไวๆ
ดึงออกไกลๆ ระวังแต่มือพี่ขุน ใกล้สุดแล้ว ใกล้สุดแล้ว
แห้ง
เอาค่อยๆออก เสร็จแล้วครับ ภารกิจเปลี่ยนโซ่ให้พี่ขุนเสร็จแล้วลูก เสร็จแล้ว กินหญ้าเลย มาแล้วแม่ๆ อันนี้โซ่ห้าหุนนะคะ โยนหญ้าให้กิน ให้ไปกินฝั่งนั้น เสร็จแล้วลูก เสร็จแล้วครับ ไม่มีใครทำอะไรหนูดอก ไปกินหญ้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ๆ เปลี่ยนโซ่ให้ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็เช็คตัวยูที่ปลอกที่อะไรนะคะ นี้ก็ได้1 เดือนกับอีก5 วันนะคะ ของการตกมันของชายใหญ่ คุณพ่อก็พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวเดินทางไปทัวร์นะคะ ก็รอดูอีกว่าอีกเดือนหนึ่งที่ขุนจะหยุดตกหรือยัง อาการของชายใหญ่จะเป็นยังไงนะคะ ผ่านไปเดือนหนึ่งก็อาจจะได้มาดูไปจับดูโซ่อีก ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้กับเด็กๆบ้านสามขุนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ